ไม่ว่าใครก็ต้องเคยเล่นเกม และคนส่วนมากนั้นก็เล่นเกมเป็นประจำ แม้ว่าเกมที่ว่านั้นอาจจะไม่ใช่วิดีโอเกมแบบที่เรามีภาพติดตากัน แม้ว่า crossword หมากรุก หรือแม้กระทั่งวิ่งไล่จับนั้นก็จัดว่าเป็นการเล่นเกม การเล่นเกมนั้นเป็นความบันเทิงรูปแบบหนึ่งที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้น และถูกส่งต่อกันมาอย่างยาวนาน คำจำกัดความของเกมนั้นถูกจำกัดไว้ว่า เป็นลักษณะของกิจกรรมของมนุษย์เพื่อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น เพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิง เพื่อฝึกทักษะ และเพื่อเรียนรู้เป็นต้น เกมประกอบด้วยเป้าหมาย กฎเกณฑ์ การแข่งขันและปฏิสัมพันธ์ เกมมักจะเป็นการแข่งขันทางจิตใจหรือด้านร่างกาย หรือทั้งสองอย่างรวมกัน ซึ่งคำจำกัดความนี้ก็น่าจะเป็นคอนเซปต์ของเกมในแบบที่ทุกคนเข้าใจกันดี ถ้าสรุปแบบรวบรัดตัดตอน เกมก็คือกิจกรรมที่มีเป้าหมายและกฎเกณฑ์ที่คนนั้นตกลงร่วมกัน จะตกลงกับเพื่อนเหมือนกับพวกสัตว์สังคม หรือว่าตกลงกับตัวเองเหมือนกับคนที่ไม่มีใครคบอย่างเรา
How you are.
ก็แล้ว
You just have to say that you're fine.
โดยส่วนตัวเราแล้วเกมที่เล่นนั้นก็จะมีหมวดหมู่หลักอยู่ 3 อย่าง ก็คือ Puzzle ซึ่งเป็น genre ที่เล่นบ่อยที่สุด อย่าง Fez Baba Is You Hidden Folk Sudoku Crossword หรือว่าเกมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอย่าง Fez คือเกมนี้แม่งสนุกมากจริงๆเว้ย ใครที่ไม่เคยเล่นต้องลองไปเล่นดู ตอนนี้ลดราคาเหลือเพียงแค่ 109 บาทใน Steam เท่านั้น เพราะแม่งออกมาตั้งแต่ปี 2012 ซึ่งก็คือ10 ปี 12 ปีมาแล้ว แต่ก็ยังไม่มีเกมหน้าไหนทำออกมาได้แบบนี้อีกแล้ว เพราะว่าอ่ะนี่ไม่ใช่คลิปแนะนำ Fez เกมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเมื่อกี้พูดถึงไหนนะ อ๋อ หมวดหมู่ของเกมที่เราเล่น เกมประเภทที่ 2 ที่เราชอบเล่นก็คือเกมสไตล์ Simulation หรือว่าเกมจำลองชีวิตนั่นเอง พวก Harvest Moon The Sims หรือเกมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ Stardew Valley เราพูดถึง Stardew Valley และหมวดหมู่สุดท้ายก็คือเกมที่เพื่อนลากไปเล่นนั่นเอง ซึ่งหมวดสุดท้ายนี้ก็น่าจะเป็นเกมประเภทที่เราคิดว่าชีวิตนี้ก็คงจะไม่เล่นแต่สุดท้ายก็เล่นอยู่ดีเพราะว่าเพื่อนอยากเล่นนั่นเอง โดยเกมใน category นี้ส่วนมากก็จะเป็นเกมดังๆ อย่าง Minecraft terraria Mon Hun อะไรทำนองนี้ แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ก็เริ่มมีเทรนด์ของเหล่าเกมเมอร์ที่แสวงหาเกมเพื่อความผ่อนคลาย ปิดสมองและนั่งเล่นเกม joy ๆ ซึ่งก็จัดว่าเข้าทางเราเลยทีเดียว เพราะว่าเรานั้นไม่ได้อยากเล่นเกมที่ต้องอาศัยความพยายามมากจนเกินไป แค่ใช้ชีวิตประจำวันนี้ก็เหนื่อยมากพอแล้ว ขออนุญาตเอาสมองไปพัก และแน่นอนว่าเราก็เลยจัดหมวดหมู่เกมประเภทเหล่านี้ไปไว้ตามชื่อคลิปอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นเอง เหตุผลที่มันได้ชื่อนี้เนี่ยก็ส่วนมากก็เป็นเพราะว่าเราเลือกที่จะเล่นมันในเวลาที่เรารู้สึกไม่อยากเล่นเกม คือเวลาเล่นเกมเหล่านี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องแข่งขันกับอะไร ไม่ว่าจะเป็นเวลาหรือว่าเป็นคนอื่นก็ตาม แต่ key หลักก็คืออยู่ที่ตัวเกมนั้นไม่ได้มีเจตนาให้คนเล่นรู้สึกว่าต้องทำอะไรเป็นพิเศษ ซึ่งถ้าลองลองดูแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นเกมที่เรียกว่าสไตล์ atmospheric หรือว่าเกมบรรยากาศอะไรทำนองนี้ แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเกมบรรยากาศนั้นก็ไม่ใช่ทุกอันที่จะสามารถเรียกได้ว่าเป็นเกมสำหรับคนที่ไม่ชอบเล่นเกม ก่อนที่เราจะเข้า list กันเนี่ย เรามาขยายความกันหน่อยดีกว่า ว่าต้องเป็นเกมแบบไหนถึงจะมาอยู่ใน list นี้ได้ แต่ต้อง disclaimer ก่อนเลยนะว่า list นี้เป็นเกมจากประสบการณ์ของเราเอง แล้วถึงจะพูดว่ามันเป็นเกมสำหรับคนไม่ชอบเล่นเกม แต่สุดท้ายมันก็คือเกมอะนะ ถึงมันจะเป็นเกมที่มี learning curve ต่ำจนถึงต่ำมาก จนคนที่ไม่เคยเล่นเกมก็สามารถเล่นได้ก็เถอะ โดยเกมที่จะเข้ามาอยู่ใน list นี้ได้เนี่ย หลักๆ คือ gameplay นั้นจะต้องเข้าใจง่าย เราต้องเล่นแล้วไม่รู้สึกว่ามีอะไรจะเสีย ไม่มีแพ้หรือชนะ มีแค่เริ่มจนจบ อาจจะมีเนื้อเรื่องหรือไม่มีก็แล้วแต่ แต่ตัวเกมนั้นต้องไม่มีแรงกดดันที่ผลักให้เราไปข้างหน้า หรืออย่างน้อยๆก็ไม่ได้กดดันแบบที่เรารู้สึกได้ และทำให้เราต้องเล่นจนจบ แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็ไม่ได้เหมือนกับเรากำลังนั่งดูหนังที่มีหน้าที่แค่นั่งดูเฉยๆนะ ซึ่งเกมที่อยู่ใน list ที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้เนี่ยส่วนมากเราจะมีความยาวไม่เยอะมาก แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าบางเกมนี้อาจจะเป็นเกมที่เน้นเนื้อเรื่อง แต่โดยรวมๆแล้วเราไม่คิดว่าเกมเหล่านี้ต้องใช้อะไรมากนัก นอกจากภาษาอังกฤษในบางเกม และถ้าฟังเกมไหนในนี้แล้วรู้สึกอยากเล่นมากขึ้นเราก็อยากให้ลองไปเล่นดู เพราะว่าเราว่าเกมเหล่านี้เนี่ยไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร ใน XO1 นั้นเราจะรับบทเป็นลูกบอล ฟังไม่ผิดหรอก ไอ้ลูกบอลนี่แหละคือเราในเกมนี้ โดยเรานั้นจะเดินทางไปยังดาวต่างๆ เรานั้นจะใช้เวลาวิ่งเล่นอยู่บนดาวดาวหนึ่งนานแค่ไหนก็ได้ อยากจะสำรวจให้ทั่วดาวเลยก็ทำได้ ซึ่งเอาจริงๆเกมนี้มันก็มีเนื้อเรื่องอยู่แหละ แต่อาจจะต้องตั้งใจปะติดปะต่อเรื่องสักหน่อย ซึ่งสำหรับเราก็ไม่ค่อยได้สนใจ เพราะว่าเรานั้นรู้สึกว่าตัว gameplay อย่างเดียวก็สนุกพอแล้ว ด้วยการที่เรารับบทเป็นลูกบอลกลิ้งไปกลิ้งมา ถ้าเรากลิ้งลงเนินเราก็จะสามารถดึงโมเมนตัมและกระโดดขึ้นมาร่อนได้ ยิ่งโมเมนตัมเยอะเราก็จะยิ่งขึ้นได้สูง และแต่ละดาวก็จะมีแรงโน้มถ่วง มีสภาพแวดล้อมและสภาพอากาศที่แตกต่างกันออกไป ถึงแม้ว่าจะฟังดูธรรมดา แต่เพราะว่าตัวเกมนั้นไม่ได้มีอะไรให้เราต้องโฟกัสมากทำให้วิธีการเล่นนั้นค่อนข้างจะเป็นไปตามสัญชาตญาณ ไม่ต้องใช้การควบคุมที่ยุ่งยากอะไร และทำให้เราสามารถอิ่มเอมไปกับวิวทิวทัศน์ของดาวแต่ละดวงได้อย่างเต็มที่ เรียกได้ว่าเหมาะกับเวลาที่แค่จะนั่งจุ้ยอยู่เฉยๆในวันที่ขี้เกียจ ขอแค่ใส่หูฟังเปิดเกมและปิดสมองก็จะสามารถ enjoy ไปกับการเกลือกกลิ้งบนดาวต่างๆในอวกาศได้สบายๆเลย เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เราไม่ค่อยเห็นคนเล่นกันเท่าไหร่นัก อาจจะเป็นเพราะว่ามันดูไม่มีอะไร ซึ่งก็อย่างที่เราได้บอกไปแล้วว่าเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรนอกจากการเกือกกลิ้งไปมาจริงๆ แต่เรารู้สึกว่าหลายๆคนนั้นมีภาพจำเกี่ยวกับการเล่นเกมว่ามันต้อง action มันต้องตื่นเต้น มันต้องเป็นการก้าวข้ามอุปสรรคอะไรสักอย่าง แต่เราว่าบางทีการที่เราแค่ร่อนไปร่อนมาบนท้องฟ้าของดาวที่เราไม่รู้จักเนี่ยก็ให้ความรู้สึกตื่นเต้นไม่แพ้กับเกมอื่นๆเลย Cosmic Wheel Sisterhood เนี่ยเป็นเกมที่ใหม่ที่สุดใน list นี้เลย เพราะว่าเพิ่งจะปล่อยออกมาเมื่อปีที่แล้ว สร้างโดยค่าย Construct Team แล้วก็จัดจำหน่ายโดย Devolver เกมนี้จะเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องมากที่สุดในบรรดาทุกเกมที่เราจะพูดถึงในวันนี้ โดยจะเป็นเกมสไตล์ Choose Your Own Adventure ที่ผลลัพธ์ของเรื่องราวนั้นจะขึ้นอยู่กับผลของตัวเลือกที่เราเลือกไปในแต่ละช่วงของเกม โดยเราจะรับบทเป็น Fortuna ที่เป็นรถกระบะอะไรอะเราจะเล่นเป็น Fortuna แม่มดที่ถูกเนรเทศให้มาอยู่คนเดียวบนอุกกาบาตที่ลอยเท้งเต้งอยู่ในอวกาศ และเมื่อเวลาผ่านไป 200 ปี เราก็ทนไม่ไหวและได้เรียกปีศาจต้องห้ามเบเฮมอธออกมา คอนเซปต์หลักของเกมนี้นั้นอยู่ที่ตัว Fortuna หรือว่าตัวเราในเกมนี้เนี่ยเป็นแม่มดแห่งคำทำนาย โดยเราจะใช้ไพ่ยิปซีในการดูดวงเป็นหลัก แต่ว่าในเมื่อไพ่ของเรานั้นโดนริบไปตั้งแต่ 200 ปีที่แล้วเนี่ย เราจึงต้องทำการสร้างไพ่ทำนาย deck ใหม่ของเราขึ้นมา ซึ่ง gameplay ช่วงนี้เนี่ยก็จะให้เราเป็นคนสร้างแล้วก็ประกอบไพ่ขึ้นมาเอง โดยมีราคาเป็นธาตุต่างๆ และของที่เราเลือกมาตกแต่งไพ่นั้นก็จะส่งผลให้เนื้อหาของคำทำนายของไพ่ใบนั้นๆเนี่ยออกมาแตกต่างกัน โดยเมื่อเราสร้างไพ่สำเร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเอาไปใช้ทำนายดวง แล้วก็ได้พลังของธาตุต่างๆ กลับคืนมาตามคำทำนายของเรา และนำเอาพลังธาตุเหล่านี้กลับไปสร้างการ์ดใบต่อๆไป เป็น gameplay loop ที่ตามใจเราเลยว่าอยากจะทำการ์ดแบบไหนเยอะแค่ไหนแล้วก็หน้าตาแบบไหน แต่สำหรับความน่าสนใจของเกมนี้นั้นอยู่ที่ตัวเนื้อหาของเกมที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานกับระบบเกมที่เป็น Choose Your Own Adventure ได้เป็นอย่างดีทำให้เรารู้สึกได้ถึงน้ำหนักของคำทำนายของเรา รวมไปถึงเนื้อเรื่องที่จะเปลี่ยนไปตามการเลือกคำตอบของเราเองสำหรับเราแล้วโดยปกติเกมในสไตล์นี้เราก็คงไม่จัดว่าเป็นเกมที่เหมาะกับคนไม่ชอบเล่นเกม เพราะว่าเกมเหล่านี้ส่วนมากแล้วจะให้ทางเลือกกับเราที่ไม่ขาวก็ดำมีคำตอบที่ถูกและผิด แต่ในเกมนี้นั้นทางเลือกนั้นเป็นสีเทาและไม่ได้มีการตัดสินว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกหรือผิด แต่ให้เราตั้งคำถามกับทางเลือกของเรามากกว่า ว่าสิ่งที่เราเลือกไปนั้นเราพร้อมที่จะรับกับผลกระทบที่ตามมาหรือไม่ โดยผลกระทบของการกระทำของเรานั้นจะค่อยๆ ตามมาในแบบที่เราเองก็อาจจะลืมไปแล้วว่าเคยทำสิ่งอะไรไว้ พูดไปพูดมาก็ฟังดูเหมือนต้องใช้สมองอย่างหนักหน่วง แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเราพูดจากมุมมองของคนที่เล่นจบแล้ว พอมองกลับไปรู้สึกว่าเกมนี้มีอะไรให้น่าคิดอยู่เยอะเหมือนกัน แต่ว่าตอนเล่นไม่ได้คิดอะไรเยอะแบบนี้หรอก เพราะว่าตัว gameplay นั้นแทบจะไม่มีการจำกัดเวลาหรือมีทางเลือกที่ตันเลย เอาง่ายๆก็คือไม่มีทางเลือกที่ผิดนั่นแหละ มีแค่ผลลัพธ์ที่ต่างกันมากกว่าทำให้เวลาเล่นนั้นไม่ได้รู้สึกว่ามีแรงกดดัน และสามารถปิดสมองเล่นได้อย่างสบายๆ Assemble with Care เป็นเกมที่จะให้เรารับบทเป็นช่างสารพัดที่เดินทางมายังเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ตัว gameplay คือการแกะของต่างๆออกจากกัน แล้วก็ซ่อมแล้วก็ประกอบมันกลับเข้าไปด้วยกัน ตัวเกมนั้นให้อารมณ์เหมือนเกมยิง ad ที่เรากดเข้าไปแล้วเป็นเกมเลี้ยงเพชรอะแต่ว่าเราได้เล่นในส่วนที่มันเป็นส่วนของโฆษณา เกมนี้นั้นมีเนื้อเรื่อง แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้แน่นเหมือนกับเกมเมื่อกี้ จะเป็นเรื่องสั้นของลูกค้าแต่ละคนที่เราเจอซะส่วนใหญ่ เลยทำให้ตัวเกมนั้นไม่ได้ทำให้เราติดตามอะไรมาก เพราะว่าได้ซ่อมของก็สนุกแล้ว เพราะว่าตัวเกมนั้นบังคับให้เราต้องเอาของต่างๆ มาแงะแกะออกจากกัน ถ้าใครไม่ joy กับการทำอะไรแบบนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเกมนี้น่าเบื่อไปหน่อย เพราะว่านอกจากนั้นเราก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำมากนัก ส่วนตัวเรารู้สึกว่าชอบที่เกมมันสั้นๆ แค่นี้แหละ เล่นไปรอบเดียวก็พอใจแล้ว เหมาะกับคนที่ไม่ได้ชอบเล่นเกมที่ต้องใช้เวลานานๆ ส่วนใครที่คิดว่าเกมนี้จะยากไหมก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าตัวเกมนั้นใช้แค่ common sense เดียวกับที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนี่แหละ อย่างการจะแงะรีโมทก็ต้องขันน็อตออกอะไรทำนองนั้น แต่แค่ในเกมนี้เราไม่จำเป็นต้องออกแรงทำเอง แถมทำผิดก็ไม่โดนพ่อด่าด้วย จริงๆเกมนี้เป็นเกมที่เรารู้จักเพราะว่าตัวค่าย ustwo นั้นเป็นค่ายที่ทำเกม Monumental Valley ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเกมที่เราชอบมากอีกเกมหนึ่งแต่ว่ามันเป็นเกมโทรศัพท์แล้วก็เป็นเกม puzzle เราก็เลยไม่ได้เอามาอยู่ใน list นี้ Gris เป็นเกมสุดท้ายแล้วก็เป็นเกมที่เราคิดว่าคนน่าจะรู้จักเยอะที่สุดใน list นี้แล้ว เกมนี้เป็นเกมที่เรายกให้อยู่บนแท่นเกมสุดประทับใจตลอดกาลเลย ซึ่งแน่นอนว่าข้างๆนั้นก็คือ Fez นั่นเอง เกมนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันอาจจะไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นเหมือนกับเกมอื่นๆใน list นี้ แต่เราคิดว่าใช้เวลาแค่เล็กน้อยในการเรียนรู้เกมนี้ก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันยุ่งยากมากนัก ถึงจะมีช็อตให้รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้มากจนทำให้เรารู้สึกว่ากลายเป็นการกดดัน โดยเกมนี้จะมาในสไตล์ของ platformer ผสมกับ puzzle เบาๆ แต่ทั้งสองอย่างนี้ก็ เบาแบบเบามากจริงๆ แบบที่มีต้องคิดน้อยมากๆ จุดที่เราว่าดีสุดๆของเกมนี้คือภาพประกอบที่เป็นสีน้ำ ซึ่งทางทีมโนบาดะนั้นวาดมือทุกชิ้น เรียกได้ว่าซื้อมาดูภาพก็คุ้มละ พร้อมด้วย sound design ที่เราจัดว่าดีมากๆอีกเกมหนึ่ง เป็นเกมที่เหมาะกับการเล่นแบบจอใหญ่ๆ เต็มๆตา แล้วก็ใส่หูฟังเล่น บอกเลยว่าตาแตก อีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้จากเกมนี้เนี่ยก็คือเนื้อเรื่อง เกมนี้นั้นใช้การเล่าเรื่องผ่านภาพอย่างแท้จริง เพราะว่าไม่มีบทพูดเลย มีแค่ตัวละครของเราที่ค่อยๆเดินทางผ่านสถานที่ต่างๆ เพราะว่าเนื้อเรื่องของสิ่งที่เกมจะเล่านั้นค่อนข้างที่จะเป็นนามธรรม โดยเกมจะโฟกัสกับความเศร้าเป็นหลัก แต่จะไม่เศร้าก็เล่นได้นะ เกมที่สามารถเล่นได้ทั้งสองแบบ จะเล่นแบบโฟกัสแค่ส่วนของเกมกับภาพ ซึ่งเราว่าก็เพลินๆดี หรือถ้าใครที่มีเรื่องให้คิด เราก็คิดว่าเกมนี้สามารถทำให้เราได้ทบทวนความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ต้องคิดมากจนเกินไปได้ ส่วนตัวเราคิดว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดีมากๆเกมหนึ่งเลย ถ้าฟังมาถึงทั้งหมดนี้แล้วไม่อยากเล่นเกมไหนเลย เราก็อยากจะให้ลองเล่นเกมนี้ดู ยิ่งถ้าใครกำลังผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกว่าลำบากใจบางอย่าง เราก็รู้สึกว่าเกมนี้จะทำให้เราสามารถคิดอะไรหลาย ๆ อย่างได้ หมดละ list มีแค่ 4 เกมเนี่ยแหละ เพราะจริงๆ เนี่ย วัดกันในตลาดเกมแบบนี้ก็ไม่ได้มีเยอะนะ แถมส่วนมากก็ไม่ได้รับความนิยมขนาดนั้นด้วย แต่เรารู้สึกว่าเกมพวกนี้เนี่ยมีความสำคัญกับวงการเกมมาก เพราะว่ามันเป็นเกมที่เปิดทางให้กับใครหลาย ๆ คนเข้ามาได้ลองเริ่มเล่นเกมดู เราคิดว่าเกมเนี่ยเป็นประเภทของสื่อที่น่าสนใจมาก และถ้าเทียบกับสื่อประเภทอื่น ๆ ก็จะว่าเป็นสื่อที่เปิดกว้างมาก ๆ มีอะไรให้เราลองดูอยู่เสมอ ถ้าเพื่อน ๆ คนไหนมีเกมแนวนี้ที่อยากแนะนำก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์สำหรับใครที่เพิ่งเคยมาเจอช่องของเราก็ยินดีต้อนรับสู่ห้องของลิสตาในช่องนี้เราจะทำการวิเคราะห์วิจารณ์แล้วบางทีก็เล่าสู่กันฟัง เอาจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าคลิปแบบที่เราทำมาจะเรียกว่าอะไรดี แต่ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็สามารถกด sub เข้ามานั่งเล่นในห้องของลิสตาได้เป็นกำลังใจให้กับเราที่ช่วงนี้เป็นหวัด <laughs> เสียงก็เลยอู้อี้บูบี้แบบนี้ แต่ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย